สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมา ชวนทำเพื่อจะสมัคร แอปหนองบัวลำภูพร้อมค่ะ เราก็เริ่มต้นจากการไปที่หน้า ไลน์นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าหลัก แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนค่ะ ไปเพิ่มเพื่อนเอานี้นะคะ ลงทะเบียนรับวัคซีนค่ะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์นะคะ พอกดไปที่ลิงก์เสร็จมันก็จะเริ่มรันไปนะคะ ก็เป็นอันเดียวกันกับที่เคยดูไว้นะคะ ไอ้ที่มีปลาโลมากับที่ป้าปอเคยส่งให้นะคะ อันเดียวกันค่ะ เราก็จะไปที่หนองบัวลำภูพร้อมค่ะ ตรวจสอบทะเบียนรายชื่อ ไม่ใช่นะคะ เราจะสมัครนะคะ ลงทะเบียนรับวัคซีนก็เลือกกล่องที่สองนะคะ สำหรับหน่วยงานหรือเปล่าไม่ใช่ก็สำหรับประชาชนทั่วไป ประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ที่ประสงค์จะลงทะเบียนเป็นหมู่คณะเพื่อความสะดวกในการจัด กลุ่มรับบริการวัคซีน อันนี้ก็มาที่หน้านี้เหมือนกันเลยนะคะ ลงทะเบียนรับวัคซีน covid สิบเก้า สำหรับประชาชนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีในจังหวัดหนองบัวลำภู ก็เลือกคำนำหน้านะคะ อย่างเช่นลงชื่อตัวเองนะคะ วันนี้นาง ชื่อ ประหยัด ค่ะ นามสกุลอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะ ธุระ แพง เพศอะไรดีคะ เพศหญิง <laughs> เกิดวันที่ ก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเราเข้าไปนะคะ สองห้า ค่ะ ได้ครบแล้วนะคะ กรอกเลขบัตรประชาชนนะคะ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ เขาก็ให้เลือกเอานะคะ เลขเป็นเลข แม่ค้านะคะ ค้าขาย ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะคะ ประสงค์จะรับวัคซีนจะรับบริการที่สถานบริการไหนก่อนนะคะ แล้วก็กดที่ลงทะเบียนเลยนะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุด